เดี๋ยวปั่นจักรยานกลับจาก หาดวอนนภานะ ตอนนี้เราอยู่แถวๆหน้าโรงเรียนโสต แถวๆ Mountain Bar ความอร่อยโดยเชฟดุสิตธานี ยำแซลมอน Mountain บ้านทะเล หาดวอนอ๋ออยู่ตรงนี้บ้านทะเลหาดวอน 0811947203 บ้านทะเลหาดวอน ผ่านเจี๊ยบซีฟู้ดอาหารทะเลพื้นบ้าน ตอนนี้ 8:19 น.เราปั่นจักรยานกลับไปแหลมแท่นบ้านเราดีกว่า ไม่นึกว่าจะมา จนถึงตอนนี้นะว่าจะมาแค่แป๊บเดียว ท้ายสุดก็มายาว ไม่ได้หมวกมาด้วย แดดแยงตาเลยทีนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ถนน ลูกหลังแล้วเนี่ยไม่ใช่ลูกหลังอุ้ยถนนครุขระ หน้าหาดวอน ยังมีลมหนาวใช้ได้อยู่นะความหนาวเย็นเมื่อเช้านี้25องศา ตอนนี้น่าจะ27แล้ว บ้าน ไออุ่น 0831162362 แล้วก็คลาม นี่ 038383250 ใจจริงเกสต์เฮาส์บังกะโลชายหาด เราเข้าใกล้ถนน ที่ครุขระแล้ว จะปั่นไปแบบขรุขระนี่เลยนะให้ มันสะเทือนเลื่อนลั่น มือถือเราจะร่วงไหมเนี่ย อันนี้ก็จะมีฟู้ดทักหอมทองโอ้เห็นไหมสะเทือนไหม เทสกันสั่นเราเลย แล้วก็ เลยมาจะเป็น Triple N อุ๊ฟ ล็อก39แล้ว เราจะไม่ลงเราจะสู้กับท้องถนนไปเลยนะครับผม เราจะไม่จูงสะเทือนแค่ไหนตอนนี้ ไปดูเดี๋ยวไปดาวน์โหลดภาพมาดูว่ามันจะเทือนแค่ไหน สะเทือนมาก กันสั่นจะไหวไหม กันสั่นมือถือนี่ พังก็ช่วงนี้แหละ ล็อกที่35แล้ว ตรงนี้มีเซเว่นซื้อน้ำกินดีกว่า เดี๋ยวนะ ขี้เกียจทิ้งมือถือไว้ ปั่นไปเรื่อยๆดีกว่า เดี๋ยวหาที่ปั่นที่มัน จะมีนี่ทางเห็นไหมอันนี้ทางเรียบแล้ว แต่ทางเรียบมันจะไม่ยาวนะ แต่ต้องหา จุด จริงๆตรงนี้น่าจะเป็นทางที่ทำไว้ให้ปั่นนะฮะ แต่มันกลายเป็น ที่วางข้าวของ พื้นที่มันน้อยนะ เรามาถึงหน้าร้านบ้านเพื่อนแล้ว26แล้วล็อก26แล้ว ป้ามนบางแสนล่างล็อก25โอ้ สะเทือน เราไม่ได้ดูหน้าจอนะ เราจะปั่นไปเรื่อยๆเดี๋ยว เข้าหาดบางแสนก่อนนะ ล็อก23แล้ว หาดวรนภานี่จะมี41ล็อก ล็อกที่1ก็อยู่กับ ติดกับ ฟรีโซนที่1ของบางแสน หลังวงเวียนบางแสน มึนหัวหรือยัง เจ็บตูดแล้วไง ล็อก17แล้ว เดี๋ยวหาที่ปั่นที่มัน ปั่นได้นิ่มๆกันนะ โอเคตรงนี้พอจะมีจุดให้ปั่นอยู่บ้าง เนี่ยถ้าไม่ตั้ง ล็อกค้าขายก็ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเรียบๆนะครับผม แต่ หนทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เราก็ต้อง ขวนขวาย หาทางไปของเรา ล็อก11แล้ว ล็อกที่9ล็อกที่10เจโอมหาดวอน โอ้สะเทือน ใกล้แล้วทางวิบากของเราใกล้สิ้นสุดแล้วนะครับผม ล็อกที่6ล็อกที่5ใกล้แล้วนะฮะใกล้รอดแล้ว อ้วกใครจะพุ่ง กั้นไว้ก่อน ล็อกที่3หาดบางแสนล่างล็อกที่3ล็อกที่1แล้วอันนี้ก็จะเป็น free zone ครัวสุมารีบางแสนล่าง แล้วก็จะเป็น free zone ที่1 free zone หลังวงเวียนบางแสน เราจะปั่นไปยาวๆเราไม่ลงขี้เกียจลงแล้ว เมื่อเช้า ไลฟ์พามาดูแล้วไปดูไลฟ์ก่อนหน้านะถ้าอยากดูใกล้ๆ ท้องทะเลเดี๋ยวจะไปดาวน์โหลดใน TikTok มาให้ดูกันอีกทีนึงเมื่อกี้ ชาว TikTok นี้ เดินจูงจักรยานริมชายหาด ร้านนี้ สวัสดีน้องแสง สวัสดีครับไปแล้ว ร้านส้มตำเจ๊เพชรนะครับผม โอเค ปั่นได้ยาวๆแล้ว โดยที่ไม่สะเทือนเลื่อนลั่นเดี๋ยวถ้าจะไปเจอพี่ป้อมไป คุยกับพี่ป้อมพี่ป้อมอยู่ล็อก20ยก21ยามเช้านี้คนยังไม่ค่อยเยอะนักนะครับผมคนเบาๆคนกำลังเริ่มมากัน ถ้ามีอยู่ในร่มแบบนี้ก็ ไม่ร้อนใช้ได้ ถ้าแดดไม่แรงมากก็ นั่งชิลๆสบายเลย ที่นี่บางแสนเจอีทขายปู เรามาถึงล็อกที่13โอ้ทั้งกลิ่นไก่ย่างกลิ่นอะไรเริ่มโชยมาแล้ว รถทัวร์ก็เริ่มมาแล้ว free zone ที่หนึ่งไม่ใช่ free zone ที่สอง free zone นี้จะมีทุ่นลอยน้ำ18 19 20พี่ป้อมไม่เห็นเลยนี่แสดงว่ายังไม่มาเนี่ยพี่ป้อมนะ อ๋อพี่ป้อมนอนหลับ กำลังดูอยู่ว่าอยู่ตรงไหนสวัสดีครับ <laughs> กำลังดูอยู่ว่าอยู่ตรงไหนพี่ป้อมรู้ปั่นเลยไปหรือยัง
เที่ยวไหนมาครับเนี่ย
<laughs> หาดวอน
ผมว่า
<laughs> ครับ กำลังดูอยู่ว่าปั่นเลยพี่ป้อมไปลอง21 22ใช่ไหม เหนื่อย
มานานเลย
ครับ ปั่นไปเมื่อเช้านี่ยาวเหมือนกันกว่าจะมาถึงนี้ พี่ป้อมมีอะไรมาขายบ้าง
ช่วงนี้คนบางแสนไม่ค่อยมีนะ
นะ
เนี่ย
คนเงียบใช่ไหมครับ
ครับผม
วันนี้น่าจะเยอะจุมั้งวันนี้วัน ศุกร์เนาะเสาร์เหรอเสาร์แล้วเหรอเสาร์อาทิตย์นะ ดูนะครับผม ของเล่นของขาย อันนี้20 บาท
โมบาย
โมบาย ไม่มันถูกจังอ่ะ
คนเที่ยวยังบอกเลยว่าเป็นร้อยต้องติดราคาเพราะไม่งั้นเขาไม่กล้าซื้อไม่กล้าขาย
เออ เออ ใช่ใช่ใช่
ผมเลยต้องติดราคา
เออ
คนเที่ยวเขาแนะนำเขาบอกให้ติดราคาเลยลุง
เออ
ผมก็เลยติดราคา
เออ นึกว่าแพง
ปล่อยตัวเล็กนั่น
ของเล่นเอาไปถ่ายรูปได้นะเนี่ย อันนี้เท่าไหร่ครับ
50ครับผม
50 บาท
อันนี้ก็เส้นละ10 บาทเนี่ยสร้อยในตำราเลย
เหรอ
สมัยนั้นเส้นละบาทผมเดินขายเส้นละบาท
อ๋อ
แต่ตอนนี้10 บาท
10 บาท ผมต้องเอามา100นะเนี่ย
โอ้โหกว่าจะร้อยกว่าจะประกบกว่าจะเจาะ
<laughs>
สมัยผมเด็กๆผมทำเองนะ
แล้วครับอ๋อ
นั่งเจาะนั่งร้อยประกบ
มีของเล่นเยอะมีของเล่นเยอะ อันนี้อะไร
อันนี้ข้อมือคู่
นักร้องเกาหลีเหรอ แค่นี้หรือเปล่าที่มาหาดบางแสนกัน ใครไม่รู้
ดาราซีรีส์ ให้กลับคอนโดเลยครับเนี่ย
ครับผม ปั่น เล่นๆเฉยๆวันนี้ <laughs> ไม่มีอะไรปั่นมาถ่ายรูปลงครับผม
เรื่อยๆไม่มาเย็นๆวันนี้ผมถ่ายรูปอะ
แล้วฮะ
ตอนเย็นถ่ายรูปวิว
สวยนะ ใช่ๆตอนพระอาทิตย์ตก
อาทิตย์อะโอ้โห
ใช่ๆกำลังดี
ฝาแดงเหลืองเลยผมถ่ายไปมีคนก็บอกเฮ้ยวิวที่ไหนสวยจังเลย
อืม อ่าฮะ อ่า ครับ
ไปไม่ชวนเลยนะผมบอกผมมานั่งทุกอาทิตย์แหละ
อ่า ครับผม เอาส่งไปให้ดูในเพจด้วยสิ ครับผมไปแล้วนะพี่
ครับวันนี้ครับ
ครับผม
ขับรถปั่นดีๆนะ
ครับ
อย่ากับข้าวอย่าเต็มรถนะวันนั้นเต็มรถ
เมื่อกี้ล็อก21 22นะครับผม ร้านพี่ป้อม เลยมานิดนึงก็จะเป็น free zone ที่ เท่าไหร่นะ free zone ที่3เมื่อกี้ free zone ที่2นี่ free zone ที่3ไม่ได้ดูเลยนะใครถามถ่ายอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวเราปั่นไปยาวๆก่อน เมื่อกี้ ปั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไส้จะเลื่อน อยู่ตรงหาดวอนภา เดี๋ยวไปดาวน์โหลดมาดูว่ามันจะ สะเทือนแค่ไหน เห็นไหมเช้านี้คนยังน้อยๆอยู่คนยังไม่ค่อยเยอะนะ มี ลมหนาวเบาๆอยู่นะ แต่เดี๋ยว สายกว่านี้ มันก็จะร้อนแล้ว ช่วงเที่ยงพอดีนะน้ำจะขึ้นสูงสุดช่วงเที่ยง กลางวันน้ำก็จะปริ่มๆหลังเที่ยงไปนี่น้ำก็จะอยู่ค่อนข้างในระดับสูง ในระดับ2เมตรขึ้นไป2เมตร50ขึ้น free zone ที่3เฮ้ย4แล้ว4แล้ว free zone ที่4ตรงนี้บางแสนสาย1ซอย3อันนี้ก็เป็นร้านเช่ารถพี่อาร์มมายัง พี่อาร์ม นั่งจ้องมือถืออยู่ ใครถามถ่ายอะไรมานี้ยังไม่ได้ดูเลยนะครับผม เราปั่นไปยาวๆกันนะ ไปลงอีกทีก็ปลายหาดนู่นแล้วนะฮะ ปั่นเข้าบ้านแล้ว เช้านี้ออกมาเท่านี้ เย็นๆค่อยออกมาอีกทีนึง ดูสถานการณ์ก่อน กลิ่นไก่หอมเชียว ฟรีโซนที่5ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงกลางหาดบางแสนแล้ว เลยไปนิดนึงเนี่ยเลยตรงนั้นไป กำแพงเหลืองๆ barrier เหลืองๆนี่ก็จะเป็น หลังศาลเจ้าพ่อแสน
วัดไฟมันจะ แล้วมันโหดกว่าว่ายใน
อันนี้เป็นแถวหลังศาลเจ้าพ่อแสนนะครับ นู่นคือศาลเจ้าพ่อแสน ช่วงกลางหาดบางแสน นี่คือ free zone ที่6 free zone ที่5ที่6ติดกันก็จะ กว้างๆหน่อย เครื่องเล่นทางน้ำเริ่มลงแล้วเห็นไหม เพียบเลย ตรงนี้เป็นจุดลงเครื่องเล่นทางน้ำอีกเพียบ ล็อกที่49แล้วโอเค ปั่นไปกันยาวๆเดี๋ยวไปลงอีกที แหลมแท่นล็อก1ล็อกตะบอยไปดูสิตะบอยมาหรือยัง ผ่านโอลิฟซีฟู้ดดูที่โอลิฟซีฟู้ดตั้งหรือยัง ล็อกที่55แล้ว ล็อกท้ายสุด84แล้วก็จะ free zone ที่7 free zone ที่7เขตปลอดร่มปลอดเตียงที่7นะครับผม ถ้าเป็นล็อกก็จะเป็นล็อกที่59ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงล็อกที่84เห็นไหมคนยังน้อยๆอยู่ยามเช้า ตอนเย็นน่าจะเยอะกว่านี้นะ ตอนเย็นมีถนนคนเดินด้วยถนนคนเดินบางแสน มีวันศุกร์วันเสาร์ ลมแรงจริง ว่าจะเล่นโดรนนี่ น่าจะสู้ลมไม่ไหวก็เลย ไม่เล่นดีกว่า ลมแบบนี้นี่ เสี่ยงบินไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ คุมไม่ได้โดนตัวเล็ก เหมือนเสียงนาฬิกาปลุกเรา ล็อก78แล้ว หมึก ย่าง โอลิฟซีฟู้ดยังไม่ตั้งเลย ลองมนู free zone ที่8 free zone ปลายหาดบางแสนกันแล้วนะครับผม คนกำลังเข้ามา คนเบาๆยามเช้า สายหน่อยก็ เดี๋ยวจะเพียบไปดู น่าจะเย็นนี้มาจะมาอีกล็อตหนึ่ง เย็นนี้มาอีกล็อตหนึ่ง เดี๋ยวเราหยุด ดูที่ปลายหาดบางแสนตรง แหลมแท่นล็อกหนึ่ง ดูซิว่าตะบอยมาหรือยัง เหมือนจะมาแล้วเจเปิลมาแล้วแน่เลยแต่ตะบอยยังไม่มา โค้งโรงแรม S2 นะครับผมตอนนี้คือ แหลมแท่นล็อก1111อุ๊ฟ ที่จอดกัน ดีครับ แต่บอยมายังตื่นยังเนี่ย <laughs> แต่บอยนี่ตื่นสายจริง พาไปดู อันนี้คือแหลมแท่นล็อกหนึ่งนะฮะ โอลิฟซีฟู้ดไปตั้งแผงได้แล้วเนี่ยตั้งช้าจริงๆโอลิฟซีฟู้ดเนี่ย เฮ้ยร้อน ดูน้ำใสไหลกระเซ็นเห็นตัวปลา น้ำใสไหมเดี๋ยวจะซูมให้ดู ต้องดูตัวนี้ต้องดูเห็นตัวปลาด้วยเห็นไหมเราจะซูมให้ดูปลานะ เห็นไหมเห็นปลาไหม นี่ตัวยาวๆ ทะเลบางแสนน้ำใสเร็วนะใช่แล้วต้องรอแดดส่องด้วยถ้าแดดไม่ส่องมองไม่เห็นนะ โอ้ยร้อน โตโน่แน่เลย ช่วงนี้มีเรือมาไดมุงไดหมึกอะไรอยู่ใกล้ๆชายฝั่งอยู่นะ มี surfboard คลื่นมันไม่แรงมากเป็นช่วงที่เหมาะกับการเล่นกิจกรรมทางน้ำหลากหลาย คลื่นเบามากใช่แล้วครับผม เมื่อวานตาบอยมาตาบอยก็ไปหา เล่นล็อกอื่นไปเรื่อยล็อกตัวเองไม่ไปเล่นนะตาบอย เรือไททานิกนะครับผม โอเควันนี้ไปก่อนดีกว่าร้อนละเดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อนนะ บ๊ายบายสำหรับเช้านี้เดี๋ยวดาวน์โหลดที่ ลงเป็นไลฟ์ใน TikTok ให้ดูกัน อ๋อเมื่อวานตาบอลเมาไม่นึกว่ามาอ่านไม่ <laughs> ตาบอยก็เมาทุกวันอ่ะตาบอย ไปแล้วนะครับ อย่าบอกนะไปเมาด้วยกัน คนรวยมีเนี่ยคนรวยคนมีตังค์